วันนี้เรามาผัด อาหารเย็นวันนี้มีผัดเครื่องในไก่ใส่ขิง แล้วก็ต้มซุปน่องไก่ แล้วก็เครื่องในไก่ ใส่เห็ดหูหนู ใส่ขิง ต้นหอม ผัดขิงต้านโควิด เขาบอกต้านโควิดมีกระชาย มีขิงเนาะ สมุนไพรไทย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กินเยอะๆ หอม ผัดขิงนี่คือผัดขิงจริงนะทุกคน แต่ว่าเวลาเราผัดเราอย่าให้มีรสมีแบบเวลาเรากินเข้าไปอย่างเงี้ย อย่าให้ขิงมันโด่ขึ้นมา เราต้องปรุงถ้าคนปรุงเป็นผัดข้างในใส่ขิงเนี่ย ผัดขิงใส่ข้างในอ่ะ จะต้องปรุงให้มันกลมกล่อม ไม่ใช่ว่ากินปุ๊บแล้วจืดมีแต่กลิ่นขิงไม่ได้ ก็ต้องมีรสชาติครบทุกครบทุกรสนะคะ ขิงนี่นะมันจะกลิ่นหอม ถ้าเราปรุงแบบ ปรุงเครื่องถึง ถ้าไปซื้อตามตลาด ถ้าเราไม่ได้ทำเอง ก็จะมีแต่แบบกลิ่นขิง แต่รสชาติน้ำของมันหรืออะไรเงี้ยมันจะจืด เผ็ดซ่านเป็นขิงอย่างเดียวนะคะ นี่เราก็ต้องทำให้มันกลมกล่อม เนี่ย รอขิงสุกสักหน่อย ก็ตักเสิร์ฟได้เลย อย่าแซวกระทะแม่นะคะ <laughs> กระทะก่อเก็บทุกคน เรารู้กัน อืม หอมมากทุกคน แม่ขอชิม ชิมชิม ชิมอันนี้แล้วกัน เอาขิงด้วย อืม ชิม อืม หอม อืม อร่อย กินผัดขิงต้านโควิดกันทุกคน โอเค ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกัน ค่ะ ตักใส่จานกันจ้ะ โอ้ดูควัน อืม ร้อนๆเลย นี่ นี่ไง แซ่บ เขาบอกสมุนไพร สมุนไพรไทย ต้านโควิดได้ก็เราก็กินขิงกินกระชายไป ขนมจีนก็มีกระชายผสม ใช่ไหม นี่ก็ผัดก็เป็นผัดขิง ผัดขิงเครื่องในไก่ กินต้านโควิดกันทุกคน นี่ ทำใหม่ๆร้อนๆเลย เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปตูต้มซุปน่องไก่กับเครื่องในไก่ต่อเลยจ้ะ วันนี้มีสองเมนูนะคะ เย็นนี้มีผัดพริกขิงเครื่องในไก่กับต้มซุปน่องไก่กับเครื่องในไก่นะจ๊ะ มาต่อกันด้วยซุปนี่กำลังเดือด นี่ค่ะ ซุปน่องไก่ แล้วก็เครื่องในตับพวกตับ ใส่ตำลึง แล้วก็ขิง ใส่เพิ่มขิงไปน้อยนึงแต่เนี่ย เศษขิง ไล่ไล่โควิด ต้านโควิด ชิมน้ำ อืม อร่อยละ เนี่ยน่องไก่ น่องไก่ไปเปื่อย แล้วก็ตับไก่ มีกึ๋นมีตับ แซ่บ แล้วเราไปตักใส่ถ้วยกันจ้ะ ได้แล้ว หรี่ไฟนิดนึง โอเค เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันเลยจ้ะ ตักใส่ถ้วยกัน นี่ ซุปไก่ ซุปน่องไก่ แล้วก็เครื่องในไก่ใส่ตำลึง ตำลึงก็ปลอดสารพิษนะทุกคน ใส่ตำลึงก็ใส่ขิงหน่อยๆ นี่เครื่องในไก่ ตับอ่ะ เป็นพวกตับ นี่ตับน่ากินมาก ควันหุยหุย ตำลึงก็ปลอดสารพิษเพราะไปเอามาจากบ้านแม่สามีนะคะ แกปลูก แม่แม่สามีปลูก ค่ะ ไปกันเลยจ้ะ เตรียมตัว กินข้าวเย็นกันจ้ะ ไปแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวให้ดูสอง สองอย่าง กับข้าว วันนี้กับข้าวเย็นนี้ นี่ค่ะ อินเสิร์ต อืม อินเสิร์ต ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า